สวัสดีครับ ผมนายบุญเลี้ยงไล่กระโทก รองประธานศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมา ซึ่งศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมา เป็นหน่วยงานภายใต้การดำเนินงานของสมาคมคนตาบอดนครราชสีมา ซึ่งมีภารกิจหลัก คือการ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์สวัสดิการการช่วยเหลือคนตาบอด การส่งเสริม อาชีพ ส่งเสริมการมีงานทำ สำหรับศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมาก็ได้มีการจ้างงาน จำนวนหนึ่งตำแหน่ง คือนายสุชาติ ด่านกระโทกนะครับตำแหน่ง ผู้ประสานงานองค์กรเครือข่าย ซึ่งได้ทำหน้าที่นะครับเป็นผู้ประสานงานกับ องค์กรเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าภาครัฐและภาคเอกชน แล้วก็ลงพื้นที่นะครับบริการชุมชน สำหรับศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมานะครับได้สนับสนุนส่งเสริมให้นะครับ คนตาบอดคนพิการนะครับไปอบรมต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อให้คนตาบอดได้มีความรู้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นโครงการการทำวิจัยเป็นต้น แล้วก็ส่งเสริมให้ มีส่วนร่วมในการประชุมคณะอนุส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัด แล้วก็กองทุนฟื้นฟูจังหวัด และส่งเสริมให้คน พิการเราเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมในการประชุม การเตรียมความพร้อมในการแข่งขันกีฬา อาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ซึ่งจะได้จัดขึ้นนะครับที่จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมาก่อนที่ยังไม่ได้จ้างงานคนคนพิการเข้ามาทำงานนะครับ ภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับ เอกสารต่างๆเยอะมาก นะครับ การบริการก็ไม่ทั่วถึงนะครับ เป็นไปด้วยความล่าช้านะครับทำให้การดำเนินการของศูนย์บริการเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ว่านะครับหลังจากที่ได้ได้รับการจ้างงานแล้วเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาช่วยทำงานทำให้ภารกิจงานต่างๆ เป็นไปตามขั้นตอน และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้คน พนักงานที่มีความรู้ความสามารถตรงนี้มาช่วยกันทำงานนะครับ เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่คนพิการได้รับโอกาสในการจ้างงานในครั้งนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนพิการด้วย แล้วก็แสดงถึงศักยภาพของคนพิการว่าสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเท่าเทียม และสามารถอยู่ร่วมกันกับสังคมอย่างมีความสุขครับ
สวัสดีครับ นายสุชาติด่านกระโทกนะครับ เป็นคนพิการทางการเห็นนะครับ หรือว่าสายตาเลือนลางนะครับ ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานเครือข่ายการจ้างงานคนพิการนะครับ เชิงสังคมนะครับ ของศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมานะครับ ในช่วงชีวิตนะครับ ก่อนที่จะได้รับโอกาสการจ้างงานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ ที่เกี่ยวกับความมั่นใจทางการเงินนะครับ ไม่มีเงินใช้นะครับ อะไรต่างๆนานาเนาะที่จะเป็นอุปสรรคให้เราไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้นะครับ ก็ และอีกอย่างเลยก็คือเรื่องของไม่มีเงินก็ไม่สามารถออกไปไหนได้ จะต้องพึ่งพา ครอบครัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นนะครับในการที่เราได้รับโอกาสการจ้างงานก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่จะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับของการเงินได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับเป็นการปฏิบัติเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานเครือข่ายการจ้างงานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารและของการใช้ทักษะในการประสานงานต่างๆนะครับ ก็ได้ใช้ทักษะเรื่องของการจ้างงานที่เคยทำมานะครับ มาช่วยในการปฏิบัติหน้าที่หรือมาช่วยในการทำงานนะครับได้นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ และท้าทายในการให้บริการนะครับ คนพิการให้ได้รับการจ้างงานนะครับ เชิงสังคมทำงานแล้วก็ได้ทำงานใกล้บ้านด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการการได้ร่วมทำงานเป็นทีมกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็ทำให้เรามีความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ แล้วก็รู้จักเพื่อนร่วมงานรู้จักคนพิการนะครับ ที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ สภาพความเป็นอยู่ว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ เรื่องของการทำงานก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนตาบอดในชุมชนได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับเรื่องของการเข้าสังคมนะครับ การทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวและสังคมมากขึ้นนะครับ เช่นนะครับ ได้ไปทำบุญที่วัดได้ร่วมงานมงคลต่างๆนะครับ งานบวชงานแต่งงานงานศพนะครับเมาแล้วก็พาครอบครัวนะครับ ไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ได้พบเจอกับคนพิการด้วยกัน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับได้แชร์ความรู้ได้แชร์ทักษะในการดำรงชีวิตให้กับคนตาบอดในท้องถิ่นนะครับ ในเรื่องของการออมนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมเองก็จะพอมีเงินเก็บอยู่บ้างนะครับ ก็จะเน้นเรื่องของการฝากเงินในบัญชีธนาคารนะครับ หรือว่าการซื้อผลิตภัณฑ์ของการผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับ หรือการฝากเงินออมนะครับ ของกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ ก็จะมีฝากเงินดิจิตอลก็จะมีของ True Money Plus นะครับนี่จะเป็นดอกเบี้ยร้อยละสองถึงร้อยละสี่ต่อปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี เอส ซี บี Easy นะครับ ซึ่งได้รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นบัญชีที่รับเงินเดือนแล้วนะครับ แล้วก็จะได้ดอกเบี้ยนะครับโอนเข้าทุกเดือนเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของสลากออมสินนะครับ สลากออมสินที่ผมซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับก็ซื้อเพิ่มเติมนะครับอีก สองพัน บาทนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันยี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเงินฝากการออม กองทุนการออมแห่งชาตินะครับ โดยในปีนี้นะครับ ผมก็มีแผนที่ฝากเงินเองนะครับ เป็นสองงวดนะครับ งวดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีนะครับ ก็จะเป็นรวมปีนี้ก็จะได้ สามพันหกร้อย บาท ซึ่งจะเป็นเงินที่จะไว้ใช้ในวัยเกษียณนะครับ ต่อไปในด้านสุขภาพนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ผมก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับของ โครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์นะครับ ของทางสมคได้จัด แล้วก็เรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรเอง ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งด้วยกันนะครับ หรือการออกกำลังกายนะครับ ร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วก็จะมีการที่ได้ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับ ได้ออกไปเดินเล่นนะครับ ตามสวนสาธารณะ หรือเข้าฟิตเนสของหมู่บ้านเองก็ตามนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางบริษัทมิตซูบิชิประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ให้โอกาสนะครับ ในเรื่องของการอัตราการจ้างงานนะครับ คนพิการได้มาปฏิบัติงานใน สถานบริการสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับในชุมชนแล้วก็ได้ทำงานใกล้บ้านนะครับแล้วก็หวังว่านะครับทางบริษัทนะครับจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นต้นแบบองค์กรที่ดีในระดับต่างๆเพื่อที่ทางองค์กรอื่นๆจะได้เป็นตัวอย่างแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในอนาคตต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ